มาอัปเดตต้นมันครับที่ใส่ใบไม้แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับ ไปดูกันครับเพื่อนๆ นี่ครับ ที่เอาใบไม้มาใส่มันครับ ตัวนี้ได้ฝนตกขึ้นมามันก็สวยงามขึ้นมาหน่อยครับ นี่ครับใบไม้ครับปุ๋ยใบไม้รอลุ้นว่าหัวมันจะ ใหญ่หรือเปล่านะครับ ส่วนฝั่งนู้นไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ว่าฉีดฮอร์โมน ไปแล้วรอบหนึ่งครับฮอร์โมนเร่งต้นเร่งดอก เร่งหัว ต้นมันก็สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็ต้นมันที่ ปลูกใหม่นะครับ หญ้ากำลังเยอะเลยครับวันนี้มาฉีดยาด้วยครับเพื่อนๆเนี่ยครับมันทำหญ้าไม่ไหวจริงครับ เดี๋ยวต้องไปฉีดยาก่อนนะครับ อัปเดตปุ๋ยใบไม้ครับที่เราเอามาใส่ต้นมันกันครับเพื่อนๆนี่ครับ ใส่ ฉีดฮอร์โมนแล้วก็ใส่ขี้ไก่ครับ ขี้ไก่ที่อยู่บ้านนะครับ ต้นมันครับ มันก็น่าจะประมาณสี่เดือนห้าเดือนแล้วนะครับ ปลูกเดือนมีนาครับ ต้นสูงครับ ได้ฝนมาก็ชื้นขึ้นมานะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าไปหนึ่งครั้งครับ เพราะว่าถอนไม่ไหวครับ นี่ ที่เหลือก็ ลุ้นที่หัวแล้วครับ ทำไร่มันนี่ก็คือหวังที่หัวอย่างเดียวครับ แต่ว่าอันดับแรกเราต้องดูแลต้นให้สวยงามให้ต้นมันแข็งแรง ต้นโตก่อนครับ ครับ